ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกเป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ คลิปนี้แอดจะเอาเป็นสิบหน่วยล่างสองชุด เนาะค่ะ สองชุดที่เคยเดิน จับคู่ได้งวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ อีกชุดหนึ่ง ชนกันที่เลขสี่สองสูตรเนาะค่ะแต่ว่าจับคู่บ่ได้ สูตรหนึ่งได้สองกับสี่สูตรหนึ่งได้สามกับสี่เนาะค่ะ ชนกันแต่ไม่มาเนาะค่ะ โอ้ไอ้มาอยู่ค่ะพี่น้องโอ้ยตายแงกไปเห็นสูตรหมู่มันหลุดเนาะค่ะ อ่าเห็นหยังกับไปน้ำมันนั่นเด้ค่ะพี่น้องปากก็ได้เนาะ อ่าหมู่มันหลุดหลายสูตรหลักสิบหลักหน่วยหลุดเอาออกไว้ หลาย ตาเหลือไปเห็นพันไปเว้าไปต่อเซยเซยไปใส่ซะเนาะค่ะ อ่าคลิปนี้ก็จะเอาเป็นชุดนั้นล่ะพี่น้องลงเนาะ ค่ะ สำหรับชุดอ่าอันนี้เป็นชุดล่างเนาะค่ะชุดล่างอย่างเดียวมันยังบ่สับสนตอนแรกแอดว่าจะเอาชุดบนใส่น้ำ จะได้แล้วไวๆจังซี่แหมค่ะพี่น้องแต่ว่าอ่าบ่ได้เนาะค่ะบ่ได้เพราะว่ามันจะ สับสนเนาะค่ะ พี่น้องจะสับสนตัวแอดเองก็ อ่าสับสนได้คือกันเพราะว่าอยู่กับตัวเลขตั้งมื้อเช้าพี่น้อง จนหน้ามืดแล้วนะคะ อยู่กับหยังก็บ่ยากเท่าอยู่กับตัวเลขเนาะค่ะมันมันมึนงงมันมันปวดหัวตัวค่ะ แต่มันเป็นวิชาที่มักเนาะค่ะพี่น้องแต่มันเป็นวิชาที่มัก อ่าแอดคงจะบ่สู้มาฮอดมื้อนี้เพราะมันเครียดเด้ค่ะ เครียดแต่ว่าในขณะที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮา มีความสุขไหมค่ะอ่าเครียดเฮาตอนเครียดเฮาก็ลุกย่างขออนุญาตเอาเวลานิดนึงเพราะว่าสูตรนี้มันน้อยโตมันเฮ็ดง่ายเนาะค่ะ บ่แม่นเฮ็ดคำนวณง่ายเด้แต่ว่ามันตัวเลขมันน้อยบ่ได้เว้ายาวเนาะค่ะ อ่าเวลาเฮาเครียดเฮาก็ย่างออกซะก่อนพี่น้องวางปากกาไว้ซะก่อนลุกย่างเนาะค่ะผ่อนคลาย อ่าสบายแล้วจังกลับเข้ามาใหม่เนาะค่ะเพราะว่าอิหยังก็บ่ท้ออยู่นำตัวเลขแอดก็ยังย้ำคือเก่าเนาะค่ะ ถ้าบ่แม่นงานที่เฮามักเฮาชอบแอดคงจะวางมือไปแล้วเนาะค่ะ อันนี้ถ้ายิ่งเห็นพี่น้องได้โชคได้ลาภนำยิ่งมีกำลังใจเนาะค่ะ อ่าอีกอย่างหนึ่งแอดขอพี่น้องเนี่ยเด้อเข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นแน่เนาะจะได้มีกำลังใจหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะ อ่า บวกอ่าเทิงสูตรสูตรก็บ่ค่อยบ่รู้ว่าของผู้อื่นเพิ่นสูตรแบบใดเนาะค่ะของแอดมันมีทั้งเดินหน้าทั้งถอยหลังพี่น้อง คือสูตรแต่ละสูตรเฮาคิดเองอยู่แล้วมันมัน แล้วแต่เฮาสิลองเดินลองถอยเนาะค่ะ อ่าคงที่ตัวนี้มันบ่อยู่เฮาก็ลองใส่ตัวนี้เบิ่งแล้วกัน รอคอยมันเป็นเวลาที่ อ่าทรมานมากอย่างน้อยๆอย่างลาวพัฒนานี่ อ่ากว่าจะเข้ามือหนึ่งสองมือสามมือสี่มือคือเฮารอหลายมื้อแหมค่ะ อยากเห็นผลว่าเข้าบ่จั่งซี้เนาะอาทิตย์หนึ่งสามมื้อเนี่ย มันช้าอยู่เด้พี่น้องสำหรับผู้ท่าเบิ่งผลเนาะค่ะ ก็เลยเป็นอีหยังที่เออนี่เพิ่นเพลงเพิ่นเอาไปร้องเนาะการทรมานคือการรอคอยเพิ่นว่า เฮาก็ต้องเบิ่งวัดผลเอาความจริงวัดพร้อมเนาะค่ะ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุด อ่าเรื่องสูตรมีหลายโพดพี่น้อง อ่าแกะไว้มื้อนี้จังซี่เฮาถ้าเบิ่งอ่าสมมุติว่าสูตรใหม่แอดแกะมื้อนี้อ่าเบิ่งมื้อแลงเบิ่งผลมื้อแลงหลุดเลยก็มี อ่าเดินไปสี่มื้อมื้อที่ห้าหลุดก็มี มื้อที่สองหลุดก็มีเพราะฉะนั้น อ่าพี่น้องถึงบอกว่าเอาวิธีทำออกมาให้นำแน่เนาะค่ะ อ่าแอด ว่ามันมันเบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะง่ายดีพร้อม เฮาเวลาเฮาบ่หลายนำเพราะว่าถ้าสูตรมันเดินดียาวๆบ่หลุดแอดบ่แพงเลยพี่น้องก็รู้จักแอดดีเนาะค่ะบ่แพงเลย มีแต่จะอยากเอาให้พี่น้องเห็นเนาะค่ะ แต่สูตรเดินเต็มที่บ่เท่าใดพี่น้องก็หลุดแล้วเนาะค่ะ นะคะ ค่ะอ่าเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะ แนวทางแรกเนาะค่ะสิบหน่วยล่างลาวพัฒนา หน่อยโตหน่อยคู ชุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ไปดูที่ สูตรแรกกันก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดินยาวๆมาจังสี่อยู่ค่ะ แต่สองสูตรนี่ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าขอสงวนสิทธิ์ซะนี่เนาะค่ะเพราะว่าเฮากะเอาลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่แล้วเนาะค่ะเอาลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่แล้ว เอาลงให้ทุกงวดอยู่แล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้วว่ามันได้เฮ็ดสูตรให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะว่าสงวนซะทีเดียวเนาะค่ะ ค่ะเพราะว่ามันมีดราม่าหลายแนวพี่น้องเข้าใจแอดนำแหน่จักหน่อยนึงเนาะค่ะ บางอย่างแอดก็เว้าได้บางอย่างแอดก็เว้าบ่ได้เนาะค่ะ ก็ขอความเข้าใจจากพี่จากน้องเนาะค่ะ งวดที่แล้วงวดก่อนที่คือที่เฮาได้สี่ สอง สี่กอดกันออกสี่หางวดที่แล้วชนกันอยู่ที่เลขสี่ กับมาสี่แปดเนาะค่ะ มาสี่แปด นี่แหละค่ะพี่น้องสูตรจะเดินมาจังสี่เลย แอดแกะไว้หลายอยู่มันบ่เดินเนาะค่ะมันบ่เดินเดินแน่สองงวดงวดที่สามก็หลุดเนาะค่ะ ก็เลยเป็นอีหยังที่ได้ยินเสียงรถเด้อค่ะพี่น้องเนื่องจากว่ารถ อ่าทางเพิ่นจะเฮ็ดทางเส้นใดก็บ่รู้เนาะค่ะจอดอยู่หน้าบ้านแอดเป็นสิบเนาะค่ะมันจะเลยมีเสียงเข้ามาเนาะค่ะ งวดนี้ทำแล้วได้แปดกับศูนย์เนาะค่ะไปเบิ่งสูตรที่ชุดประกบกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชุดที่ประกบกันเนาะค่ะ งวดนี้แอดมี่อ่าคัดเด่นล่างออกมาให้ประกอบการพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วได้สามกับสี่งวดนี้ได้สี่กับห้าบ่ชนเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะถ้าบ่ชนเฮ็ดจังใดค่ะ บ่ชน อ่าที่ผ่านมามันก็จับคู่กันออกอยู่เด้พี่น้อง หกหนึ่งหนึ่งหก แปดสาม ชนแปดมาที่เก้าแปด แปดหกก็ได้ที่แปดหก สองเจ็ดก็เข้าที่สองเจ็ด สี่ห้าก็เข้าที่สี่ห้างวดที่แล้วพี่น้องก็เห็นน้ำอยู่เนาะ ชนกันที่เลขสี่มาที่สี่แปด งวดนี้ไม่มีชนแปดกับศูนย์ สี่กับห้าพี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ จะเป็นแปดสี่อีกบ่แปดสี่แปดห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้าบ่มีหลุ่นเด้อค่ะพี่น้องนะคะ อ่าแอดคัดเด่นล่างไว้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ แอดคัดเด่นล่างมาไว้อยู่นะคะเดี๋ยวแอดจะเอามาประกอบการให้เนาะค่ะ ประกอบการให้ว่าตัวใดมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาล่างบ่มื้อนี้เนาะค่ะ อ่าสูตรนี้เดินยาวๆ สูตรนี้ก็เดินยาวๆสูสีกันมาแต่สูตรนี้จะเดินดีกว่าเนาะค่ะเอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะจะไปสูตรที่สองอ่าชุดที่สองค่ะ เนาะค่ะ ไปชุดที่สองค่ะ ชุดนี้งวดที่แล้วก็เข้าที่เลขแปด เนาะค่ะเดินมาแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง นะคะ เดินเข้าที่เลขแปดงวดนี้ได้หนึ่งกับแปดอีกคือเก่า จะมาบ่นะคะที่ผ่านมาได้หนึ่งกับแปดกับเขาบ่ทันหลุดเด้อค่ะมือใดที่ได้หนึ่งกับแปด นะคะ สูตรนี้ สี่ศูนย์หนึ่งเข้าที่เลขสี่ประกบคู่ได้ที่แปดสี่พี่น้องเนาะค่ะ นี่ก็จับคู่ได้คือกันหนึ่งหก แปดสามแปดเก้าชนกันที่หกมาแปดหกแต่จับคู่ไม่ได้สองเจ็ด เนาะค่ะ สี่ สี่ชนกันที่เลขสี่แล้วก็ฟังนี่มีหาจับคู่ได้ที่สี่ห้างวดที่แล้วแปดกับห้า สี่ศูนย์หนึ่งจับคู่ได้ที่สี่แปดเป็นตัวกลับพี่น้องกลับไว้นำบ่มีอีหยังแน่นอนเนาะค่ะบ่มีอีหยังแน่นอน งวดนี้จะเป็นหนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งสาม แปดหก แปดสอง แปดสามบ่ เนาะค่ะ ที่นี่นะคะอ่าฝั่งนี้ก็มีเลขเด่นแปดกับหนึ่งเหมือนกันถ้าสิจับเลี่ยงสองสูตรนี่สี่สูตรนี่ใส่กัน เนาะค่ะ งวดที่แล้วเห็นบ่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะจับเลี่ยงใส่กันให้เบิ่งเพราะว่าแอดเป็นหยังคือแยกแอดอยากให้มันได้น้อยคู่ถ้าชุดมันเดินอยู่ก็คือพยายาม เน้นน้อยคู่เพราะว่าแอดก็เป็นห่วงพี่น้องคือกันเนาะค่ะ งวดที่แล้วชนกันที่สี่อยู่สามสูตรแล้วก็อีกสูตรหนึ่งได้แปดเอานมใส่เลยค่ะหลายหน้าที่แล้ว งวดนี้ได้หนึ่งกับแปด อ่ะสูตรนี้ได้หนึ่งกับแปดสูตรนี้หกสองสามสูตรนี้ได้แปดกับศูนย์ชนบ่ค่ะชนที่เลขแปด ส่วนร่องกะทอกันเบิดเนาะค่ะพี่น้องก็จับเอาเนาะค่ะอันนี้เป็นชุดหนึ่ง นะคะเอาชุดนี้ละที่มันจับกันได้คู่งวดที่แล้วนะคะ ที่นี่นะคะพี่น้องแอดคัดเด่นลางออกมาให้พี่น้องเบิ่งว่า ชุดนี้ก็มีสี่มีสี่ สี่มีสี่ตัวเนาะค่ะ สี่มีสี่ตัวเนาะค่ะสองล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า สองมีห้าตัวเจ็ดล่ะหนึ่งสองสาม เจ็ดมีสาม เนาะค่ะศูนย์อ่ามุนันไม่ต้องไปไล่เนาะค่ะเห็นบางตา หกก็มีสองเนาะค่ะ อ่า สี่สองเจ็ดนี่แอดวามีให้เห็นอยู่ลางเนาะค่ะแปดด้วยอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันเนาะค่ะ แปดสองเพราะว่ามันชนอยู่ในเหล่มลายเนาะค่ะ ซึ่งของเฮาก็มีแนวทางแปดทั้งสองชุดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแคปเอาเด้อค่ะนะคะ แคปเอา นะคะชุดนี้แคปแล้วเนาะค่ะไปที่ชุดนี้นะคะ อันนี้สองสูตรนี้สองชุดนี้เป็นเด่นล่างเป็นสิบหน่วยล่างอย่างเดียว ไปบนถือว่าพิษพี่น้องค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะอ่าช่องเฮาจะช่องน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะจะได้มีกำลังใจหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ